สายเอ้ยเอ้ยนั่นแนวสะลอน้ำเสือ ได้คนงาม
ร้อยร้อยสาวบาทพี่น้อง เงินกีบกะเจ็ดสิบพันหน่อย เจ็ดสิบพันกีบเจ็ดหมื่นกีบ เฮลโลทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องน้องจอยสาวลาวเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะงานบุญเนาะ ซึ่งว่าเป็นบุญที่ว่าอยู่ในใกล้ๆบ้านหนูจอยนี่แหละ เพิ่นจะจัดเป็นงานบุญหลักบ้านพี่น้อง บุญบ้านนั่นแหละเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้จัดอยู่วัดเนาะ เพิ่นมาจัดอยู่ใน หลักบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเลาะเบิ่งว่าอยู่เขตนอกเพิ่นจัดงานบุญกันแนวใดพี่น้อง อันนี้บ่แน่ใจเพิ่นเห็นเพิ่นเว้าว่าเป็นงานบุญผ้าป่าบ่พี่น้อง มาแต่ฝั่งไทยบ่นี่แหละ ยังบ่แน่ใจเนาะ ไปเดี๋ยวลงไปเลาะเบิ่งนำกัน มาพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเงินให้หลานสองคน ได้แหละ
สองสามสอง
จักคน
ฮะ
จักคน มาเด้อยากบอกว่านี่เด้อ
ไปนะแม่อยากได้เงินน่ะ
หลานกับพี่น้องเฮ็ดได้ไดเอา อ้ายเจ้าเกิดก่อน
เฮ็ดได้
อ่า ต้นมาเนี่ยเฮ็ดได้ไหน
น้องเพิ่นบ่ได้มานำพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาหลานๆเขาไปเลาะเบิ่งแนวกินเบิ่งลูกชิ้นอยู่ข้างใน แล้วให้เงินไปผู้ละยี่สิบพันกีบเบิ่งว่าเพิ่นสิพากันซื้อหยังพี่น้องไปะ เขาไปเลาะเบิ่งทางใน
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ในก็สั่งเจ้าจงคืนมา
ขายดีบ่เอ้ย
เกินมาบ้านเฮือนซานบันเก่าก็เห็นหน้าเจ้าวันนั้นในเราให้คิดพ่อคนส่งเด้อนะให้คิดพ่อคนส่งเด้อนางไม่ได้เข้ามานั่งให้ส่งขึ้นเด้อนางน้องให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
ส่วนมากกะ เป็นงานบุญรักบ้านบางคนบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มีห่านเสื้อผ้านำ
เอานักร้องประจำวงเป็นตอน
เอิ้น มีจักห่าน บดบุญมีแต่ ห่านเสื้อผ้าพี่น้องห่านเสื้อผ้าแล้วก็มีห่าน ขายของเล่นเล็กน้อย ทั้งพุ่นทั้งพุ่นจะเป็นแบบห่านขาย แนวกิน แล้วก็มีทั้งพุ่นอีกร้านหนึ่งพี่น้องทั้งผู้ จะเป็นแบบ เพิ่น ลงมากินเบียร์แบบผ่อนลำวงกันเล็กน้อยพี่น้อง เปิดตู้เอาเองเนาะ แต่ก็จะมีนักฮ้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องงานบุญบ้านเฮาเนาะ มาเบิ่งเครื่องของเล่นเด็กน้อย <laughs> มีจักห้าน <laughs>
เขากู้เมื่อ
ฮะ
ว่าห่านนะเขากู้เมื่อเลย
สิเมื่อเบิดแล้วเนาะ นี่พี่น้องประมาณนี้ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิย่างไปเลาะเบิ่งซื้อเบิ่งว่าสิเอาหยังมาต้อนหลานอยู่เฮือน มีหลานผู้น้อยนำอยู่เฮือนเพิ่นบ่มานำเนาะ เพิ่นบ่อยากมา บุญบ่ใหญ่ปานใด บุญผ้าป่าบ่
ฮะ
บุญผ้าป่าบ่
เออบุญแห่ผ้าป่า
เป็นงานบุญผ้าป่าพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นแบบ คนแบบว่า คนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง หรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงเนาะเพิ่นพากันมาเล่นมาม่วน ถึงว่าบ่มีลำวงแต่ว่าเสียงตู้ก็ดังๆพี่น้อง ดังไปฮอดบ้านหนูเลย <laughs> เสียงตู้ดังเนาะ
แม่น
<laughs> นักร้องฮ้องเพลงก็ฮ้องม่วนๆพี่น้อง เชิญบ่อยากฟ้อนรำวงบ่
ฟ้อนบ่เป็น
มื้อนี้พาหลานน้อยมาเลาะ บ่มีร้านขนมข้าวโขบเนาะ ฝั่งนี้เพิ่นก็เก็บแหละพี่น้องร้านของเล่น เก็บเบิดแล้ว เริ่มเก็บแน่แล้วเพราะว่าตอนนี้ สามทุ่มสามทุ่มปลายแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเสือก่อนพี่น้อง เบิ่งเสือให้สาวลิน งามเนาะสสาวลินแล้วสิใส่อยู่ ใช่แล้วพระเจ้า มาพี่พี่น้อง ไอ้ไอ้ผู้ใดผู้เฮาอยากเบิ่งเสือทางหน้า ไปพี่น้องมาดิ สืบเท่าไหร่ก็สองร้อยสลินสินุ่งอยู่นุ่งได้อยู่
บ่ได้ดอกเขาเล่นละตัวใหญ่
บ่ได้
สาวหอบสองโดย
แซงขับมาเบิ่งทางในพี่ปะเพื่อมีตัวใหญ่
โดยขอบคุณใจหลายๆเด้อสำหรับอะไรนำใจ เสียงยองผู้สาวหอบสองว่าสนใจจับจองสาวหอบสองนั้นงามมาว่าสาวเป็นไหมวัยรุ่นพอเป็นยังไง ว่าสาวเป็นไหมวัยรุ่นพอเป็นยังไงบอกอีหลีบ่อายสาวอยู่ไหมยอมสอง น้องบ่ได้เสริมไม่แต่ดังให้ผมบ่ได้เสริม
คือสิบ่ได้อีกตัวนี้กะ
น้องบอกให้ใส่ถึงที่ก็ใจเกินโต น้องบอกให้ใส่ถึงที่ก็ใจเกินโตบอกอีหลีบอกคุณ
แบบนี้เด้ ได้บ่
ไว้แต่งคนงามโดนใจ
อันนี้ต้นเท่าไหร่บ่
ขนาดนั้นไม่เสียท่าขอเป็นท่าจะไป อยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องที่ไร อยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องที่ไรก็มาก่อนไว้ไว้ผู้สาวอยู่ใหม่อยู่นี้ ผู้สาวหอบสองน้องเคยมีผัวมาเลยมีผัว
ทางผู้ก็มีบ่
ผัวมาหลายปี
มาพี่น้องไปรอเบิ่งทางนี้กัน
สายตาบ่ดี เรื่องเงินคุณค่าในสายตาบ่ดี อายอาย
ข่อยว่ากลับไปเบิ่งตัวนั้นปะ
เอาสาวหอบสอง
สลินคือสินุ่งได้ตัวนั้นนะ
มอบให้
แต่ตัวนี้ตัวนี้นุ่งบ่ได้
แต่ว่าสูงยังไงสุด
สีขาวบ่
เอามอบให้เจ๊แตงเด้อ เพิ่นเป็นผู้สาวหอบสองเหรอ
แล้วน้ำหนักเท่าใด สลินน้ำหนักเท่าใด
หกสิบสอง
หกสิบสอง
ขอเป็นภาพไป
ได้บ่ตัวนี้
อยากมาถึงสู่อยู่กับน้องเมียใด
หกสิบสอง
อยู่กับน้องเมียใดต้องแต่งไว้ไว้ผู้สาวยกใหม่ลูก
มันก็ยืด อันนี้ได้ตัวเท่าไหร่ ร้อยซาว
สาวหอบสองยังเคยมีผัวมาไม่เคยมีครอบครัวแต่ผัวมาหลายปี ยังเจอคุณค่าอยู่ในสายตาบ่มีดี
ซ้ำกันบ่
ยังเจอคุณค่าอยู่ในสายตาบ่มีถ้าเป็นไอ้บ่ตีน้องก็ยินดีจะแต่งงาน
อ่ะพี่น้อง คือสิเอาตัวนี้แหละให้เอื้อยเพิ่นใส่คือสิงามสีขาว ร้อยเท่าใดก็ ร้อยซาว ลดบ่ได้บ่
ปากหน้ามันหักว่าเมียปลาเด้อจ้า
<laughs> เอาตัวเดียวซื้อไปให้เอื้อยย่านละใส่บ่ได้
ไอ้
<laughs> เอาตัวหนึ่งพี่น้อง
อยู่ใส่
เขาจ่ายเป็นเงินกีบก็ได้บ่
ผู้สาว
เงินกีบไล่เท่าไหร่
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่งบ่เจ็ดสิบ
ร้อยเช้าเจ็ดสิบ
ร้อยสามเจ็ดสิบเนาะ มา ร้อยร้อยสาวบาทพี่น้องเงินกีบกะเจ็ดสิบพันหน่อย เจ็ดสิบพันกีบเจ็ดหมื่นกีบ นี่ ใจเด้อปะพี่น้องได้ของตอนไหนสลินแล้ว เพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนอยู่เฮือนเพิ่นออกมาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแฮง ก็เลยสิซื้อเสื้อไปให้เพิ่น <laughs> ปะ
หัวใจผู้ชาย หลอกอายหัวใจโลเล ในคนงามเอ๋ยเข้ามายิ้มปล่อยลอยได้ โอ้น้องหัวใจน้องนี่พออยากมอยนำอายนั้นบ่พี่สายได้ อีหลีได้คนงามเอ๋ยคนงามนา อ่ะโยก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  สายเอ๋ยเอ๋ยนั่นเอวสะลอน้ำเสือ ใน งามเอ๋ยตาคนใดไอคือว่าของได้ โอ้น้องเมื่อเป็นเคยในแม่น้องทางบ้านมันก็สิ้นใจได้ ไปบ่เมื่อน้ำน้องบ่ สายเอ๋ยอายนั่นแนวสนอน้ำสางไอ้ลาลอยเอ๋ยที่ห้องยังไอ้สนุกแก่งได้ โอ้นอน้องนี่เสือละลอไก่ตุ่มหามสั้นน้องแกงบ่เป็นได้อีหลีได้คนงามเอ๋ยไอ้คนงามงาม อ่ะยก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 อ่ะยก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  สายเอ๋ยน้องเป็นคนและน้องกำแล ไอ้ลาลอยเอ๋ยสายบ่แลละนอเดียวเบิ่งยาย โอ้นอได้แต่ละมานะถึงแต่อายอยากเมื่อสอนอยากแม่นความนำได้ อีหลีได้คนงามเอ๋ยคนงามงาม สายเอ๋ยน้องเป็นคนละนอกำแล ไอ้ลาลอยเอ๋ยสายบ่แลละนอเลียวเบิ่งยาย โอ้นอได้แต่ละมานะถึงแต่อายอยากเมื่อสอนนักแม่นความนำได้ อีหลีได้คนงามเอ๋ยคนงามงาม สายเอ่ยคันในมือละนอนำนองได้คนงามเอ่ยทงนาคำน้องพอได้แบ่งได้ โอ้นอสวนน้องแตงน้องแก้มท่าน้ำแม่นย้ำได้ละนอแบ่งสองได้ ไปบ่เมื่อนำน้องบ่ โอ้นอพอจะมาละแม่นทงนี้ได้กว้างกว้างเออกลางไว้คำน้องขอลาก่อนได้ โอ้นอขอสักก่อนละนอ แก้วใบเก้า จักหน่อยจักหน่อย ถ้าอายบ่ฮัก คือมาบอกให้น้องคิดนำเฮ็ดให้น้องชอบช้ำผิดหวังกับอายคนนี้ อายบอกน้องว่า จะมาเอาขอเป็นทันที น้องตาย ไอ้มิจีลีบ่มีข่าวมา สาวคาเซ ใจ ลังเล เจอคนงามเพียงเขาบอกเอาสิยอมสิตายสุดท้ายอยากไปเป็นแฟน เมื่อตีหน้าตา น้องผู้อายอายบ่เอาเฮ็ดเดียวแต่นี้ต่อไป พอแล้วหัวใจแป้วย้อนเสือคนลวง เอาจังหน่อยเด้อจังแก้วใบเก่า สาวปากทางคอยทางไอ้ทุกเวลา น้อง
สาวหญิงมาเลยละพอดได้ละมักพอด
ว่าได้ยินเสียง
มื้อนี้สาวหญิงบ่มาเนาะ
ว่า
แซ่บบ่ร้อย
เมื่อวานยิ้มได้เมื่อนี้ต่อไปยันน้ำตา
เสียงดังแฮงพี่น้อง
มีคนเขาเล่นมา บอก ฮอดยามไปตอนนักเอ้ย ลอยมาไกลแล้วเสียงแซวแซวคนเอาขอเสิงส่วนเอาบ่ต้องเป็นเกินมายืน
ไม่เท่าไหร่
อยู่ข้างเสา
ลูกชิ้นไม่เท่าไหร่
สองพัน
สองพันกีบ เป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็
แหงแหง
สิบบาท
ดังมาแซว
สิบบาท
พ่อแม่เท่าแก้ว
สี่สิบบาท
ช่วยเปิดประตู
แม่นบ่สี่สิบบาท
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
บ่แม่นไม่ละสี่บาทบ่
แค่
ใช้จับขึ้นมาเบิ่งดูลูกชิ้นนะ มีจักลูก ไม้สองพันไม้ละจักบาท บ่แน่ใจว่าสองพันกีบนะถึงจักบาทพี่น้อง แต่ว่าเขตบ้านนอกเฮานี่สองพันกีบถือว่าราคาบ่แพงนะ เสียงก็สิได้ตะคอกเอาหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า เสียงตู้ดังแฮง <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กลับ โอเคทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับเมือบ้านก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่านั่งเบิ่งเพิ่นฟ้อนหมอลำกะ จนนั่นเมื่อยแล้วพี่น้องบ่ได้เข้าฟ้อนนำเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าบ่ได้กินเบียร์ <laughs> ก็มีแต่เลาะซื้อเครื่องเล็กน้อยแล้วก็พาเด็กๆเพิ่นไปซื้อกินลูกชิ้นอิหยังพี่น้อง งานบุญเพิ่นก็จะเป็นงานบุญแบบงานบุญบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เพราะว่าลำวงนี่มันจะเป็นลำวงอยู่ในบ้าน เพิ่นเอาตู้มาเปิดเองแล้วก็มีนักร้องมาร้องคือพี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเสียงเพิ่นนี่ม่วนแรงพี่น้อง <laughs> เสียงอันนักร้องเพิ่นร้องหั้นนะเสียงสดเลยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปเนาะ เบิ่งว่าโอกาสหน้าหนูสิพาไปเลาะไปเล่นอยู่ไสอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้กราบสบายดีและสวัสดีจ้า